กลุ่มไทยออยล์ร่วมกับเทศบาลนครแหลมฉบัง และ สิบ ชุมชนรอบโรงกลั่น ถวายเทียนพรรษาสามัคคี สืบสานประเพณีสร้างความสามัคคีในชุมชนค่ะ กลุ่มไทยออยล์นะคะ ร่วมกับเทศบาลนครแหลมฉบัง ชาวบ้านจาก สิบ ชุมชนรอบโรงกลั่น จัดพิธีถวายเทียนพรรษาสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีไทย สร้างความรักความสามัคคีในชุมชน และสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืนค่ะ วันนี้นางจินดาถนอมรอด นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแหลมฉบังพร้อมด้วย คุณประพฤกษ์ผกผา ผู้จัดการบริหารงานชุมชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน คณะผู้บริหารพนักงานกลุ่มไทยออยล์ ประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชนและประชาชนจาก สิบ ชุมชนรอบโรงกลั่น ได้ร่วมกันถวายเทียนพรรษาและปัจจัย แด่พระภิกษุสงฆ์เนื่องในวันเข้าพรรษานะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดความอบอุ่นในครอบครัว สร้างความรักความสามัคคีและเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนา อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวใน สิบ ชุมชนรอบโรงกลั่น สร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งค่ะ โดยก่อนหน้านี้ได้มีการจัดกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาสามัคคี ณ ศูนย์สุขภาพและการเรียนรู้กลุ่มไทยออยล์เพื่อชุมชน พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมอาชีพในชุมชน โดยมีการนำวัตถุดิบแว็กซ์เหลว หรือแว็กซ์ขี้ผึ้งจากบริษัทไทยลูเบสจำกัด ซึ่งนำมาใช้ในการจัดทำเทียนหอมดอกไม้มงคลนะคะ โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโลมาแหลมฉบัง ซึ่งผู้ร่วมงานได้นำเทียนหอมดังกล่าวไปถวายณหอพระพุทธรัตนมงคลสกลประชานาถมุนี หลวงพ่อไทยออยล์ อันเป็นการบูรณาการคุณค่าทางวัฒนธรรม เศรษฐกิจและสังคมค่ะ และในวันนี้นะคะ กลุ่มไทยออยล์ได้จัดขบวนแห่เทียนพรรษาไปยัง สิบ วัด ในพื้นที่รอบโรงกลั่นประกอบด้วย วัดใหม่เนินพยอม วัดเขาน้ำซับ วัดเขาทุ่งวัว วัดมโนรม วัดแหลมทอง วัดแหลมฉบังใหม่ วัดเนินบุญญาราม หรือวัดต้นมะม่วง วัดประชานาถ วัดบ้านนาเก่า และวัดแหลมฉบังเก่า ซึ่งเป็นการร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนา และรักษาประเพณีท้องถิ่นที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาค่ะ กลุ่มไทยออยล์เชื่อมั่นว่ากิจกรรมถวายเทียนพรรษาในครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างองค์กรกับชุมชนนะคะ รวมถึงเป็นการร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอันดีงาม และสร้างพลังความร่วมมือที่เข้มแข็ง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาชุมชนสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป นิราชทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน